กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับวันนี้นะครับก็อยู่ผมรายการดับเบิลดีนะครับ วันนี้นะผมจะมาประจานนะครับ ประจานไอ้ไอ้ควายนี่นะครับเนี่ย มันโกงนะครับ นี่ ไอ้ channel นี้ครับ sub เยอะๆครับ เราเลิกครับ แม่ง sub เยอะๆครับ มันโกงครับดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง channel มันไว้ด้านล่างนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็หยุดครับ อย่าไปซื้อกับมันนะครับผมบอกเลยมันโกงครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูครับ นี่ครับ เริ่มแรกผมก็ทักมันไปนะครับ พี่ครับผมอยากซื้อรหัส อาร์ วี ครับร้อยบาทใช่ไหมอันนี้ผมพิมพ์ผิดนะ ร้อยหนึ่งพัน wallet ใช่ไหมครับหนึ่งพันผมขอหนึ่งสองวันหนึ่งถึงสองวันผมจะมาซื้อด้วยนะ อันนี้ผม มันมือไปดูนะครับ ผมก็ส่งสติ๊กเกอร์ไปครับแล้วก็ครับโอเคโอเคครับพี่ครับผมเอารหัสนี้ดีกว่านี่ครับผมก็เอารหัสนี้มาให้มันดูครับ นี่ครับ ไอ้ควายนี่ครับผมก็เลยบอกว่าหกร้อย wallet อันนี้ผมก็ พี่ห้ามเกรียนนะเกรียนผมขอประจานนะห้ามเกรียนนะขอย้ำว่าห้ามเกรียนนะ พี่บอกว่าครับโอเควันพุธเตรียมรหัสไว้เลยห้าร้อย wallet ผมมีอยู่สี่ร้อยบาทอีกแค่หนึ่งร้อยบาทก็จะได้ห้าร้อย wallet นะพี่ ห้าร้อยเย่ห้าร้อย wallet แล้วผมก็พี่ครับตอบไลน์หน่อยพี่ครับตอบไลน์หน่อยตอบไลน์ผมหน่อยผมก็ใส่ติ๊กเกอร์ไป ตอบหน่อยพี่ตอบหน่อยแล้วผมก็โทรหานะ พี่ตอบไลน์หน่อยเงินผมพร้อมแล้วพี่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 ผมก็พิมพ์ไปครับ วันอังคารผมจะจ่ายนะครับ เตรียมรหัสไว้ตอนนี้มีเท่าไหร่สี่ร้อยครับสี่ร้อยก็ลดให้ได้ นี่ครับเขาก็บอกว่าสี่ร้อยก็ลดให้ได้นะครับ วันยันนะครับถ้างั้น ถ้าเอาแบบทูวันนี้สี่ร้อยทูวันนี้ มาแล้วครับเริ่มนะครับเอาสี่ร้อยทูวันนี้เอาสี่ร้อยทูวันนี้ใช่ไหมครับ ถ้าผมพร้อมจ่ายครับครับสี่โมงสี่โมงนะผมจะมาจ่ายมันนะครับ จ่ายไอ้นี่ครับ แล้วผมก็โอเคครับเขาก็บอกว่ามันก็บอกนะโอเคครับผมก็เคเคพี่ครับผมโทรหาครับ พี่เอา wallet นะสี่ร้อยครับ wallet แป๊บเติม wallet แป๊บผมก็ไปแล้ว เนี่ยเบอร์วอ มันนะเบอร์ควายมันนะ แล้วตอนนี้ผมก็โทรหาพี่พี่พี่ครับพี่ครับครับเงินผมไม่พอเนี่ยมีเท่าไหร่เนี่ยครับ ผมก็มีแค่สามร้อยหกสิบ wallet นะครับแล้วตอนนี้ไหนได้ครับศูนย์หกโอนมาได้กำลังไปมันก็บอกว่าโอนมาครับ เบอร์ถูกไหมผมก็เอาเบอร์ให้มันเช็คนะครับนี่ครับ เบอร์มันนะครับ แล้วว่าสามร้อยหกสิบโอนแล้วนะครับแล้วและรหัส โอ ที พี มันจะส่งไปให้เบอร์น้อง ที่สมัครวอครับไหนได้แล้วนี่ครับ ผมก็โอนไปให้มันครับเท่านั้นแหละ นี่ครับเท่านั้นแหละ จังหวะนั้นแหละ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไม่ยอมอ่านไลน์ครับ มันเกรียนไปแล้วครับสามร้อยหกสิบ wallet นะครับ มันเกรียนไปแล้วครับ โอเคครับ ก็ อย่าไปเชื่อใจใครนะครับ ไม่ว่าคนจะ sub เยอะหรือ sub น้อยนะครับ ก็เราต้องดูที่นิสัยครับคนเราก็โกงกันได้นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับดูครับมันยังมีค่า มา ประจานคนอีกทั้งที่มึงนั้นประจาน มึงนั้น โกงคนอื่นเอง บอกก่อนนะว่า ถ้ามันยังไม่เอามา ล่าไม้ผมนะผมจะไป ฟ้องเลยขึ้นศาลแน่มึงเอ้ย สามร้อยหกสิบเขามีค่าครับ ถูกโกงมาสองครั้งอะไรแบบนี้ไม่ยอมครับ ผมก็ต้องเน้นระบบความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วตอนนี้ นี่ครับอย่าไปกด subscribe ครับไอ้กะ เก้าพันคนนี่ให้มันเหลือศูนย์ครับถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ครับ อย่าครับ อย่าไปซื้อกับมันครับ ร้านคน sub น้อยๆเขายังไม่เกลียดผมเลยที่ผมซื้อด้วย แม่งไอ้นี่มันเสือกเกรียนครับ โอ้ยเลวเอ้ย มันเลวมากครับอ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับด้วยการ โหลดแอปที่ผมให้ไว้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ